สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลด Minecraft 1.78 นะครับ ก็เข้าไปเลยครับที่ Google นะครับ แป๊บนึงครับ เข้าไปที่ Google นะครับ นะพิมพ์คำว่า ดาวน์โหลด Minecraft นะครับ ดาวน์โหลด Minecraft นะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์โหลดนะครับ 1.78 นะครับ ก็มันมีก็วันนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลด now ครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จใช่ไหมครับ ก็มันก็จะเป็นหน้านี้ครับ หน้านี้ เอ้ยมันก็พอดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ บอกว่าจะให้ดาวน์โหลดไหมก็เราก็กด run นะครับ นะครับ ก็ next นะครับ ก็ install เลยครับ โอเคครับ ก็ finish ครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แล้วก็ไปดูกันนะครับ ว่ามันดาวน์โหลดได้ยังครับ นี่ครับ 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 มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ เพย์ไหมครับ อุ้ยนั่นนะครับ นะครับ เพย์ไหมครับ แล้วก็มันก็ให้เขียนชื่อเราไปครับ ว่าเราชื่อว่าอะไร แล้วก็เขียนไปชื่อเฟิร์สนะครับ ก็ 1.78 ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ remember name ไว้ครับ ก็กดให้ launch Minecraft นะครับ นี่ครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็ซิงเกิลเข้าไปครับ ก็สามารถเล่นได้ครับ นี่เราคือสามารถเล่นนะครับ นี่คือผมเล่นจบหมดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ